สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องบีจะพานั่งเรือนะคะ นั่งเรือชมวิวนะคะเพื่อน ที่เมืองเสด็จปู่เสด็จย่านะคะ ยังอยู่ที่เมืองเสด็จปู่เสด็จย่าอยู่นะคะเพื่อน เพื่อความบันเทิงนะคะ เพื่อนอย่าไปคิดอะไรเยอะนะคะ นั่งชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ นั่งเรือนี้ไปถึงสวิตนะคะเพื่อนไปถึงสวิตแล้วก็กลับมาคืนเนาะ ตอนแรกบีก็ นั่งข้างบนนะคะเพื่อนในนี้ฝนตกเนาะ โอ้แล้วก็ลมแรงมากเลยหนาวมาก ก็เลยลงมาข้างล่างนะคะ ลมนี่โอ้โหสุดๆนะเพื่อนลมแรงมาก ลมทุกวันหนาวมาก ที่บ้านนี่โอ้โหสุดแสนจะร้อนนะคะกลับมาเนี่ย สวยไหมคะเพื่อน อลังการเห็นไหม มีแตะวังนะคะสมัยก่อนเนี่ย คนประชาชนก็อดอยากนะคะเพื่อนเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เหมือนที่เราเห็นในหนังแหละเพื่อน ประชาชนก็ทำงานงกงกงกทำสร้างวางก่อสร้างไปสิ น่าลงไปเก็บหอยตกปลามากนะคะเพื่อน ข้างๆนี่ก็จะมีนะสายๆมาตอนที่มีขากลับมาว่ามีคนเขามา นั่งขอบสระนะคะเพื่อน ไม่ใช่ขอบสระสิเนาะเนี่ยขอบเนี่ยนะคะเพื่อนแล้วเขาก็ ตกปลากันนะคะเพื่อน ปลานี่กระโดดดึมๆๆๆเลยนะคะ ดูไปนะคะเพื่อนบีไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ ดูไปเรื่อยๆเพื่อนดูว่าเขาทำอะไรบ้านเขาเนี่ยอลังการอยู่แบบดีนะเพื่อนไม่มีเจ้าแล้วเนี่ย รวยมากเขาเลยยึดเป็นของหลวงเลยเป็นไงล่ะ นี่แหละ อยู่อาทิตย์หนึ่งก็เที่ยวไม่ทั่วนะเพื่อนขี้เกียจเลยบีนะเดินจนเอียนบีเดินจนปวดข้อเท้าน่ะเดินดูนู่นดูนี่อย่างเงี้ยนะคะเพื่อนแล้วก็คนเยอะเนาะ บีก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเยอะแยะนะคะเพื่อนคนเยอะมากคนเหมือนมด แล้วเขาใช้ชีวิตปกติเลยนะเพื่อนเนาะ ไม่ได้ใส่มงใส่แมสใส่อะไรหรอกนะเพื่อนเนาะ ดูไปนะคะเพื่อนจ๋า กับใจเธอหรือเปล่า เดี๋ยวน้องบีจะร้องเพลงรอให้คลิปมันจบนะ <laughs> ตัดต่อคลิปอยู่ ตัดเสียงออกแล้วก็ฟังเสียงบีร้องเพลงนะคะเพื่อนตัดเสียงลมออกเสียงคนออกนะคะเพื่อน เดี๋ยวบีจะร้องเพลงให้ฟัง <laughs> ทนฟังนะรับรองนะถ้าติดแดงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะเพื่อน วันนี้ฉันสำคัญกับใจเธอหรือเปล่า โอ้โหจักรยานอย่างเร็วอ่ะ <laughs> ถึงเขาทุกนาที รักที่ได้จากเขา เธอก็ยังเก็บเอาไว้อย่างดีเมื่อเธอยังมี เยื่อใยใจให้เขาอยู่เลย ตรงนี้นะคะเพื่อนตรงนี้จะเป็นเมื่อก่อนเป็นที่ผลิตน้ำเนาะแล้วมันโดนไฟไหม้ ทีเนี้ย คนรัสเซียเขาก็มาทำเป็น โรงน้ำเหมือนเดิมแต่เป็นแบบวอดก้านะเป็นวอดก้านะเพื่อนเนาะสวยไหมฮะ กันมาจนวันนี้เธอมีฉันเอาไว้ทำไมช่วยบอกทีได้ไหม นี่ตรงนี้นะคะเพื่อนตรงนี้เป็นวังเนาะแล้วเคอนิกเขามีแฟนเป็นยุ้งไงคะเป็นสาวๆใช่ไหม มีแฟนใหม่เหอะว่างั้นเถอะเขาก็ยกให้แฟนเขาใช่ไหม ทีนี้แฟนแกก็ไปมีเขาเรียกอะไรนะไปมีแฟนหนุ่มไง เขาก็ยึดคืนนะเพื่อนความรักไม่ยั่งยืนนะคะเพื่อนเธอนอกใจฉันฉันก็เอาคืนนะ <laughs> สวยเนาะเพื่อนเนาะ ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า ยิ่งรักทำไมมันยิ่งเหงา หากฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ ในหัวใจ จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า อึมครึมอึมครึมนะคะเพื่อน เสียเวลาไปทำไมกันก็ต่อให้ฉันดียังไงก็ไม่ได้ใจเธอ ตั้งแต่คบกันมาจนวันนี้เธอมีฉันเอาไว้ทำไม ช่วยบอกทีได้ไหมบอกใจที่มันค้างคา ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า ยิ่งรักทำไมมันยิ่งเหงาเรายิ่งห่างไกล หากฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ ในหัวใจ เอ่ยมาสักคำได้ไหม จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า สวยไหมคะ <laughs> สวยไหมคะเพื่อนทนฟังบีร้องเพลงไปเลยนะคะเพื่อนเพราะว่าบีไม่มีอะไรจะพูดนะคะ ร้องเพลงรอให้คลิปจบนะคะเพื่อน ตั้งแต่คบกันมาจนวันนี้เธอมีฉันเอาไว้ทำไม ช่วยบอกทีได้ไหมบอกใจที่มันค้างคา ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า ยิ่งรักทำไมมันยิ่งเหงาเรายิ่งห่างไกล ช่วยเอ่ยมาสักคำได้ไหม จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า อิจฉาคนอยู่แถวนี้เนาะเพื่อนๆเนาะอยู่ริมน้ำข้างหลังเป็นภูเขาเนาะต้องมีเห็ดแน่ๆเลยเนาะ ขับรถนี่มีมองแต่ป่าเห็ดนะคะเพื่อนมันน่ามีเห็ดมากคือป่าแบบสะอาดมากอะสะอาดเหมือนที่พี่ๆเขาแบบ เข้าไปเก็บนะมันก็ต้องมีเห็ดอะนะเพื่อนเนาะแต่ก็ คือไม่ได้เข้าเนาะไปเที่ยวเนาะเพื่อน <laughs> เราก็มองแต่ป่าเห็ดนะคะเพื่อน ไปเที่ยวแล้วก็จ้องหาแต่ป่าเห็ดนะ ใกล้จบหรือยังเนี่ยคลิปโอ้โหนานจังร้องไปตั้งหนึ่งเพลงแล้วเนี่ย <laughs> ขอเพลงมาได้นะคะเพื่อนขอเพลงมาได้นะจ๊ะ ร้องขนาดนี้ติดแดงให้มันรู้ไปสิ <laughs> ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี ยังจดจำสายตา ว่าจาเย้าหยอกยวนยี จำได้ดี สัญญาใต้ต้นบักคา <laughs> เพราะไหมเพื่อนเป็นยังไง เจ็บหัวใจคิดฮอดกอดนำ ย่านหนุ่มอยู่บ้านดอนเอาเงินมาอ้อนมา อำ ลองไปจับใจอ้ายนี้ ฮอดหูปราณี ฮักนี้เจ้าอย่าพึ่งแบก <laughs> โอ้โหถึงไหนแล้วเนี่ย ใกล้ถึงสวิตแล้วนะเพื่อนมีแต่ป่านะคะสวยไหม ขอบคุณเสียงปรบมืออันเกรียวกราวนะคะเพื่อน สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี ยังจดจำฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้ สัญญาอายมาแน่นอน <laughs> ขอบคุณมันไลนะคะ <laughs> มันไลดอกพังพวยนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะเสียงปรบมืออันเกรียวกราวแล้วก็ดอกไม้ พวงมาลัยดอกพังพวย เพื่อนๆจะเห็นนะคะเนี่ยหินที่มันเป็น เนี่ยขาวๆเนี่ยค่ะหินขอบๆเนี่ยนะคะสมัยก่อนก็ คลินิกเขาก็จะใช้นะคะก็ชาวบ้านนะคะ มากระเทาะกระเทาะเนาะแล้วก็ไปทำวงทำวังนะคะเพื่อนก็จะเห็นว่าหินมันเป็น เนี่ยค่ะเป็นเสี้ยวๆสวยๆเนี่ยนะคะ ลำบากนะคะเพื่อนสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยลำบากนะลำบากเหมือนบ้านเราเนี่ยแหละค่ะเพื่อน ค่าจ้างเบียร์3 ขวดอะไรเงี้ยเพื่อนเห็นไหมเนี่ยที่เขากระเทาะกระเทาะกระเทาะเนี่ยเนาะ โอ้ดีนะเราไม่เกิดมาสมัยก่อนเกิดสมัยนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะเนาะเพื่อนเนาะ อดีตมีไว้ให้จดจำเนาะเพื่อน รวยนะไปที่วังที่ไหนที่แบบ อลังการอะอลังการแบบ โอ้เนาะ คนสมัยก่อนต้องทำงานแบบทรหดมากอะเพื่อน ทำกับมือเนาะกระเทาะกระเทาะเนี่ยทำกับมือเนี่ยดูเขาลำบากขนาดไหนเนาะ เขาถึงไม่เอาเสด็จปู่เสด็จย่านี่เป็นยังไงเห็นไหม <laughs> ยัง ฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี เธอจ้า ลืมรักเรากลับมาได้ฉันไปด้วยไหม เสียงคลื่นยังเหมือนเดิม ก็ยังดังกังวานเรียกหา สายใยนี่ไม่เปลี่ยน ปรารถนาคืออดีตรักเรา ตัวรัก ใบเดิม จะยังใช้คลื่นเรือใจเธอได้หรือเปล่า เธอจ้า ไปแล้วนะคะเพื่อนจากคลิปจะจบแล้วนะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่มา ทนฟังบีร้องเพลงนะคะเพื่อนๆไปแล้วนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย